ตรงนี้ครับมาตรงนี้เร็วรักนั่งลงให้เขาหน่อยอมให้เขาหน่อย
โอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำคลิปแกล้งหื่นใส่พี่กวางนะครับคลิปนี้นะครับอาจจะลงหลัง Q&A พี่กวางนะครับแต่ก็คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้คือทำไว้ก่อนที่พี่กวางจะมาอีกนะครับก็เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าพี่เฮ้ยพี่กวางก็เพิ่งมาหาพี่ทำไมมาทำคลิปแบบนี้ก็คือคลิปนี้พี่บอกเลยนะครับว่าจะลงหลัง Q&A กวางนะครับพี่จะลงประมาณบ่าย 3หรือ4โมงเย็นนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็วันนี้แบบจะมาแกล้งหื่นใส่แฟนจะแบบ ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเชิญพี่กวางมาแล้วก็มาเล่นเกมกับเราเลยดีกว่าครับอุ้ยพี่กวางมาแล้วครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับพี่กวางกันเลยดีกว่าฮัลโหลครับที่รัก
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เข้ามาสุ่มอะไรเล่น
ใช่เปล่า
ใช่ ชุดย้อมไหม
ตั งเยอะเนี่ยเราอะ
อันนี้ชุดย้อมเนี่ย
<laughs> ตังเยอะตังเยอะเหรอมาสุ่มอ่ะ
ไม่เยอะ
เล่นเกมกับเขาเปล่า
ครับผม
คิดถึงจัง
คิดถึงเหมือนกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็รับเองมาแล้วอ่ะ
ใช่
เขาขอ
เดี๋ยว
พูด
เดี๋ยววันนี้เขาจะนอนไวๆจะได้เจอตั้งแต่เช้า
ใช่เปล่า
เองจะได้มาเช้าๆใช่จะได้ตื่นเช้าๆด้วย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่เองก็นอนไวๆด้วย
โอเคไหนๆเองก็จะมาแล้วเขาขอแจ๊ะหน่อยได้ไหม
จะอะไร
<laughs> เขาขอแบบแจ๊ะแจ๊ะหน่อยเดี๋ยวป้าที่รัก
ทะลึ่ง
ทำไมอะทะลึ่งคืออะไร
เดี๋ยวเจอแจ๊ะกลับหรอก
ก็มาดิมาดิมาเลย
ก็มาดิ
ก็มาดิก็มาดิครับ
<laughs> ไม่ไป
<laughs> มาดิอยากโดนแจ๊ะที่รัก
อืม
<laughs> มาดิมาดิ
ระวังนะพี่ไปแล้วจะน้องจะเจ็บนะ
ก็มาดิ
อยากเจ็บเหรอ
พร้อมปะล่ะพรุ่งเนี้ย
<laughs>
<laughs> พรุ่งนี้พร้อมไหม
อะไรอ่ะ
พร้อมโดนเชือดยังพรุ่งเนี้ยฮะ
เออทำอย่างนี้ได้ยังไง
ถามอย่างนี้คือยังไงถามว่าพร้อมโดนเชือดหรือยัง
ไม่รู้สินะ
เขาบอกว่ารุ่นพี่มันอะจริงปะ
ก็ลองดู
ให้ลองปะ
มาดิ
มาดิอยากเจออะมาในเกมก่อนเลยมาที่รัก
ครับ
มาในเกมก่อนเลยมาตรงนี้เลยมา
<laughs>
ได้ปะล่ะในเกมก่อนเปล่า
ที่รัก
ครับ
โอ้ยเขาได้คิดคู่เองดู
พร้อมยังพร้อมยังพรุ่งนี้พร้อมหรือยังที่รัก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแค่ไหนอะ
พร้อมมากๆเลยเดี๋ยวเขาเก็บกระเป๋ารอเลย
ไม่เขาหมายถึงแบบนั้นอะไออันนั้นอะพร้อมหรือยัง
แบบไงอ่ะ
อันนั้นอะพร้อมหรือยัง
แบบอะไรเองพูดอะไรของเองเนี่ย
ก็แบบ อันนั้นแหละที่รักพร้อมหรือยังล่ะ
ก็ก็พร้อมนะ
แล้วพรุ่งนี้เขาขอเอาอะที่รักให้ปะ
ก็มาดิครับ
<laughs> จริงว่าที่รักพูดจริงว่า
จริง
มาดิงั้นเอาในเกมก่อนเลยที่รักขึ้นมา
<laughs>
ขึ้นมา
รอแป๊บ
จ๋า
รอแป๊บนึง
ขึ้นมาเร็วเขาอยากแล้วเนี่ยที่รักขึ้นมามา
กำลังขึ้นไป
เดี๋ยวเขารออยู่ตรงหน้าประตูนะคะมาที่รัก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 มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงไหนอะ
นี่ ตรงนี้ครับมาตรงนี้เร็วที่รักนั่งลงให้เขาหน่อยอมให้เขาหน่อย
โอ้ยเองอ่ะ
<laughs> ที่รักไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้
จะไปไหน
มาเดี๋ยวนี้อยู่เฉยๆมาที่เดิมอยู่เฉยๆนะที่รักอ่ะอ่ะอ่ะ
ทำไมที่รักทะลึ่งจังวะ
เร็วที่รักกำลังมาเลยวันนี้ดีโอ้
ทะลึ่งเกิน
ที่รักจะหนีไปไหนเนี่ยฮะ
รับไม่ได้อ่ะ
ที่รักอยู่ไหนครับ
รับไม่ได้เลยคนแบบเนี้ย
วันนี้มีเกมมือถือมาแนะนำนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงๆนะครับเกม Candy Bird ของ @ufa8111 เว็บนี้นะครับผมมีคืนยอดเสีย 5% ทุกสิ้นเดือนนะครับแล้วก็เติมเงินครั้งแรกของวันนะครับได้โบนัส 10% ของยอดฝากนะครับแนะนำเพื่อนมาเล่นรับไปเลยโบนัส500ครับฝากถอนขั้นต่ำ50 บาทนะครับผมถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับมีฝากถอนผ่านธนาคารแล้วก็ True Wallet ด้วยนะครับร่วมสนุกรับเงินรางวัลลุ้นแจ็คพอตแตกหลักแสนทุกวันนะครับถ้าบอกมาจากช่อง KKTV นะครับมีโบนัสให้ 20% นะครับใครอยากเล่นนะครับแอดไปที่ @ufa8111 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับพรุ่งนี้จะให้เขาไปรับกี่โมงอะ
ก็เช้าเช้าหน่อยจะได้ไม่ร้อน
ใช่เพราะเวลาอันนั้นมันจะร้อนเนาะเดี๋ยวเหงื่อออกใช่ปะ
มีแอร์มีแอร์
โอเอก็ไม่อยู่หรอกที่รัก
เนี่ย
เจอพลังกักเข้าไปอะ
<laughs>
<laughs> จริงๆนะ
พลังกักไง
ไม่เชื่อก็ลองไงลองปะล่ะ
ไม่ลอง
ทำไมเอาเลยใช่ปะ
นี่ไม่ ไม่ลอง
เอาเลยใช่ไหม
คือ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมหื่นจังวะ
ก็หื่นอ่ะทำไมหื่นกับแฟนคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเจอหื่นกลับ
ก็มาดิมาดิรออะไรล่ะ
มาดิครับ
มาดิที่รัก
ครับ
อยากเจอเย่แล้วว่าไปวันนี้เลยได้ปะ
ก็แล้วแต่อะ
มันคันหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันคันหมดแล้วที่รัก
คันอะไร
คันเท้า
อืมหาหมอไหมล่ะ
ไม่อะ
ที่รักมีคนอยู่ข้างหน้า
ไปหาที่รักแทนได้ไหม
ที่รักมีคนอยู่ข้างหน้า
เขาไม่อยากไปหาหมอเขาอยากไปหาที่รักอะ
มาดิ
ที่รักอยู่ไหนจ๊ะ
เขาอยู่นี่ครับ
ที่รักมานี่นั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อนมา นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวที่รักนั่งลงนะครับ อึบอึบอึบอะอะ
อะไรของที่รักเนี่ยไป
<laughs> มาที่รักตามมาที่รักนำเขาเลยครับที่รักนำเลยมางี้มางี้เร็วพรุ่งนี้
ไปทางไหนอะ ขึ้นบนนี้ปะ
<coughs> แล้วแต่มาขึ้นดิมา
ให้เขาขึ้นเหรอเร่งจะขึ้น
ปกติเขาชอบให้เองขึ้นนะ
อ๋อ
หรือจะให้เขาขึ้นให้
ก็แล้วแต่เองนะ
ที่รักชอบแบบไหนอะให้เขาขึ้นหรือเองขึ้นนะ
ชอบให้เองขึ้น
ไม่เองก็ต้องขึ้นด้วยดิแบ่งกัน
ไม่เอา
เนี่ยเองก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละทุกครั้งอะ
อะไร
<laughs> ทุกครั้งเลยอะ
ไม่ทุกครั้งหรอก
แล้วครั้งไหนบ้างล่ะฮะ
หึ
แล้วครั้งไหนบ้างที่ไม่ทำตามเขาอะ
ก็ไม่มีไง
เอ้ยเบื่อจังแฟนเอาแต่ใจ
อะไรเอาแต่ใจอะไร
แฟนเอาแต่ใจอะ
เขาก็ทำตลอด
ใช่ป่ะ
ใช่
คุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ยแม่ง
<laughs> เก้งชวนเขาคุยอ่ะ
<laughs> ก็เองก็เป็นคนตอบเขาว่าเขาก็แบบถามเองทุกอย่างเองก็ตอบเขาเองอะที่รักมานี่มา
เอ้าเขาไม่ใช่คนหยิ่งนี่
ที่รักเขาได้มีดด้วยอะ
เขาก็ได้
มาดิมาดิมาดินี่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นมีดอันนี้แล้วก็มาขว้างใส่หัวใจที่รัก
ใช่เหรอ
ใช่
เจ็บนะ
เจ็บมากปะ
มากดิ
ธรรมดาเนี่ยอันเบลอเลยเห็นปะล่ะ
อื้อหือ
เนี่ยอันใหญ่มากเลยที่รักดูดิกระบองเห็นปะเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ที่รักอันใหญ่มากเลยที่รักเจ็บปะดู
หืม เฮ้ยไม่เห็นเจ็บเลย
มาดิมาดิให้เขาฟาดปะ <laughs> เออเดี๋ยวเขาเอาฟาดเลย
ฟาดเลยนะ อืม
<laughs> ที่รักครับ
ฟาดตรงไหนอะ
หืม
ฟาดตรงไหนอะ
ฟาดตรงหัวเองอะ
อืม
มาดิมาดิเดี๋ยวเขาฟาดให้
ไม่เอา
มาเดี๋ยวฟาดให้เร็ว
ไม่เอา
ที่รักอยากเจอแย่แล้วว่า
นั่นสิเราเล่นเสร็จแล้วจะไปไหนอะ
เล่นเสร็จก็แบบก็อยู่แต่ห้องอะติดที่รักอะจริงๆเด้อ
แต่เขาคอไป
โอเคแล้วพรุ่งนี้นี่คือแบบเสร็จแล้วจะทำอะไรกันต่อ
เสร็จอะไร
<laughs> ไม่ทำ Q&A เสร็จอาจจะทำอะไรกันต่อ
อ๋อไม่รู้สินะ
ใช่เปล่า
ใช่
<laughs> เขาว่าไม่ใช่ที่รักก็หื่น
อือหือ
ที่รักอะเป็นคนนิสัยไม่ดีเลยอะ
ที่รักแหละที่รักเป็นคนนั่นเอง
ใช่เปล่า
ใช่
<laughs> ที่รักอย่ามั่วดี
เขาไม่ได้มั่ว
ใช่เหรอ
ที่รักไม่ดี
เขาดีนะ
ไม่ดี
เขาดี
ใครมีใครชมเหรอ
มีดีทุกคนอะใครก็บอกว่าดีหมดอะ
แล้วคนนั้นใครใครคนนั้นชื่ออะไร
<laughs> ก็ชื่อกวางไง
อืมใครไม่เคยพูดเลย
พูดแล้ว
พูดตอนไหน
น่าช่างมัน
เออ
<laughs> ฮัลโหลครับที่รัก
ครับ
สรุปที่รักให้เขาเอาปะ
อืมทำไมพูดอย่างนั้นนะ
<laughs> ก็ทำคลิปแกล้งเองเล่นเขาแบบอยากลองใจเองไงว่าเองจะให้เขาหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วสรุปเป็นไงให้ปะ
ไม่ให้
โอ้ทำไมอ่ะ
ต้องมาก่อน
เองก็ต้องมาหาเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เองก็มาหาเขาแล้วเองโดนเขาแน่ๆที่รัก
อะไรเองก็ต้องมารับเขาก่อนปะ
ก็รู้มาแล้วแต่ก็แบบมาทำที่บ้านไงมาทำ Q&A ที่บ้านเขาไง
อ้าวทำบ้านเองเหรอ
<laughs> ก็ใช่ดีก็ต้องทำบ้านเขาดิงงอะไรเนี่ย
ทำบ้านมึงเหรอ
เออ
ทำบ้านมึงเหรอ
ทำบ้านกูนี่แหละมึงทำไมล่ะแต่มึงมาดิ
<laughs>
ไปไปไปแค่นี้แหละที่รักเขาไปแล้วนะ
ครับเดี๋ยวเขาขอไปนะ
บ๊ายบายครับ ครับจบๆโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กับพี่กวางด้วยนะครับก็คลิปพี่กวาง Q&A เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าน่าจะลงแล้วนะครับเพราะว่าพี่จะกำหนดเวลาคลิปนี้กับคลิปนู้นไว้ต่างกันนะครับก็คือเดี๋ยวคนก็หาว่าพี่รู้ล่วงหน้าอีกก็คือคลิปนี้พี่จะเอาลงทีหลังนะครับโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย